ดี๋ยวรอรับสายที่ไลน์แมนด้วยนะครับสวยๆเลยครับกรอบนอกนุ่มในครับผม โอเคครับผม2 โลนะครับเนื้อล้วนขอบคุณครับ
ไปไหนครับผม บางนาตราด 12
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับผม
เป็นลูกหรือเปล่าบางนาตรา12อ่ะถามเดี๋ยวถามเอฟก่อนถามเอฟก่อน
เป็นลูกครับผม
อ๋อไปเป็นบางนา นี่พี่
โทรหาปลายทางก่อนนะครับก่อนออก
ไรเดอร์ก็มารับแบบนี้
สักครู่นะ
ไปเป็นลูกนะครับ คิวนี้ วันนี้บ่าวนิพลพา FC มาอัปเดตนะผมกับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับทุกคน มีทุเรียนขายตลอดปีเลยนะครับแม่อุดหนุนได้นะครับ
308 950 บาทครับ
หรือไม่ก็เข้าไป ซื้อในแฟนเพจนะครับผม กับเพจทุเรียนเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินมีขายตลอดปีนะครับผมเพจหลัก มีคนติดตาม 270,000 นะครับ แล้วก็เพจสำรองอีกเพจหนึ่งก็เพจ ทุเรียน ร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินเหมือนกันนะครับผมเพจนี้ก็เป็นเพจสำรองนะครับ มีคนติดตามก็ประมาณหมื่นกว่าๆนะครับผม
ได้แล้วแล้วก็ยังอีก2คิวรอแป๊บนึง
ทางร้านก็จะไม่มีทักไปหาลูกค้าก่อนนะครับ
ได้
ลูกค้า ก่อนโอนเงินก็ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ
ถามพี่เฉย
ก็เตือนยายไงเตือนคอยเตือนใจเย็นใจเย็น
มา
ทำเลย
เหลือพี่เสื้อดำ คนนู้นหรือเปล่ายังไม่ได้เนื้อ
สองเจ้า
ยังครับเหลือพี่เสื้อดำฝั่งนู้นครับ
ติดคิวอยู่รอแป๊บ
แป๊บนึงนะครับ
ได้ทุกคนครับผม
มาเลย
เสร็จแล้วคนไหนมาก่อน
อ๋อพี่เข้ามาก่อนโอเคครับ
เดี๋ยวคนไหนมาก่อน จ้ะพี่ทำเนื้อแบบไหนจ๊ะ
ใจเย็นๆครับ
ไก่ฉีกไก่ฉีก
ถ้าได้เนื้อเราเจ้อ้อมปอกให้แป๊บเดียวครับทุกคน <coughs> ไก่ฉีก
นี่ไก่ฉีกจ้างามเลยพี่บ่าว
พิมพ์นิยม พูดนะไก่ฉีก
ลูกค้าดู
เสื้อเหลืองครับเสื้อเหลือง
จ้ะ เรียกเขียวหรือเปล่า
เขียวเหลือง นั่นแหละครับผม950
<laughs>
บาท
โลก้าบอกไปเลยนะจ๊ะ 1,225 บาท
คิวนี้ก่อน
จ้าจ้ะโอ้คิวนี้ก่อนเหรอเดี๋ยว
โอเคครับ มี4 โล 2
4 โล 2
ทำไมมันเบาจังเลยอ่ะ
ฮะ <laughs> ปอกเปลือกออกมันเบาไหม
1,050 บาทนะ4 โล 2
แค่3 โล 3 โล 8ใช่ไหม ของแม่
นี่มัน20 ครับมีแบ่งครับมี20ไหม
ครับผมครับครับครับ
30 บาท มีเหรียญ10ไหม
ใจเย็นๆครับพ่อค้า
อันนี้ไม่สวยนะไม่จ๊ะเปลี่ยนให้ปูนึงนะคะ อันนี้ของคนไหนคะ
ของพี่เสื้อแดงครับ
ของนี่มี
จ้ะอันนี้เปลี่ยนให้ปูนึงนะ
ของพี่เสื้อแดง ใช่ครับใช่ ถ้ามันไม่สวย
เอา ตามหนูทำอะไร อะไรนะ อันนี้ด้วยนะลูกถาดนี้ด้วยนะดูมือแม่ถาดนี้ด้วยนะ
ร้อน10 บาทนะครับผม
ตังเรียนอยู่ในตะกร้ามาอยู่นะจ๊ะ
อันนี้สี่เปลี่ยนรูปใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยวขีดดูก่อนเผื่อเป็นคุยแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนลูกใหม่เปลี่ยนลูกใหม่
เปลี่ยนรูปใหม่ให้เลยนะครับผม
อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่ครับมีเยอะอยู่ครับ เนื้อมันอาจจะไม่ถูกใจลูกค้า
อันนี้มันมีเจ้าของหรือเปล่าครับ
ยัง
นี่
ตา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  ใส่ไว้ในนี่ก่อนใส่ไว้ในนี่ก่อนไว้ที่อื่นมันอันตรายมาไว้ในนี่
ไม่มีสองใบไง ถ้าไปแล้วบอกไม่เป็นไร ถ้าลองกดดูครับ ได้นะครับ 4 โลพอดี